อยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า แฮ่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าที่ดูเหมือนรุ่นใหม่เลย เหมือนกันเลยนะครับ ก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ iPhone สิบห้า หรือเราจะเรียกมันว่า iPhone สิบสี่จุดห้า ดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันกับ ห้า เหตุผลที่ผมรู้สึกว่า iPhone สิบห้า ยังไม่ว้าวเท่าไหร่ครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ครับที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะทุกคนเห็นไหมว่ามันมันเหมือนเดิมเลยอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างเลยนะ ตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด อ่ะเอาจริงมันมาเปลี่ยนมากๆตอน iPhone สิบสอง เนาะเพราะว่าเขามาทำให้มันจาก จอมนเนี่ยให้มันเป็นจอเหลี่ยม ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว้าวอยู่ แต่ว่าไอ้กล้องข้างหลังมันเนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนกล้อง iPhone สิบเอ็ด เลย อ่ะพอมา สิบสอง อ่ะว้าวละเริ่มเป็นเหลี่ยม พอมาเป็น iPhone สิบสาม เหมือนรุ่นท็อปเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยกล้องข้างหลังขยับให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างดีไซน์ต่างๆก็เหมือนเดิมเลยนะครับแทบจะดูไม่ออกเลยว่ามันมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใส่เคสเข้าไปก็คือ คนก็ดูไม่ออกแล้วว่ามัน iPhone รุ่นไหนนะครับเหมือนที่ผมถืออยู่เนี่ยเอาใส่เคสเข้ามาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยครับ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมมันก็เหมือน iPhone สิบสอง อ่ะมันก็เหมือน iPhone สิบสาม อ่ะเหมือน iPhone สิบสี่ เหมือนของปีที่แล้วอ่ะมันดูไม่ออกเลยเนาะมันก็ดูแบบเป็นดีไซน์เดิมๆนะครับที่มีการปรับนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะเอามาขายต่อแล้วก็บอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่อย่างเช่น iPhone สิบสอง เนาะกับ iPhone สิบสาม รุ่นธรรมดาเนี่ยที่เขาออกมาก็คือทรงเหลี่ยมเหมือนเดิมอะไรทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเลยแต่เขาจะขยับกล้องจากที่มันเป็นแนวแนวแนวตรงเนี่ยให้มันทะแยง ซึ่งอ่ะโอเคใหม่ก็ได้แต่ว่าก็ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะแล้วพอจาก สิบสาม ปุ๊บมาเป็น สิบสี่ รุ่นธรรมดานะครับดีไซน์ก็คือเป๊ะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่าจับอันที่มันอยู่จับชิปที่มันอยู่ของรุ่นเก่าของปีที่แล้วมายัดใส่แล้วก็เรียกว่าอ่าสิบสาม รุ่นใหม่นะครับเป็นการเอาชิปอันเก่าของปีที่แล้วที่มันอยู่ในรุ่นท็อปมาใส่รุ่นธรรมดาซึ่งปีนี้ถามว่าต่างจากเดิมไหมก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็มีการเอาชิปของเครื่องเก่าของเป็นที่เป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้วมายัดใส่เครื่องใหม่แล้วก็บอกว่าอันนี้ iPhone สิบห้า ใหม่ดีไซน์ใหม่ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่อยู่ใน iPhone สิบสี่ Pro Max ของปีที่แล้วที่จับมายัดใส่แล้วก็เอามาขายให้เราแล้วก็บอกว่าอ่ามันใหม่นะถ้าทางที่มันเป็นสิ่งที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องที่สองเราจะยังพูดกันเกี่ยวกับตัวเครื่องอยู่นะครับผมจะพูดในเรื่องของสีนะครับคือไม่รู้ทำไมผมรู้สึกไม่ว้าวกับ iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Pro Max ที่ออกมาใหม่ แล้วก็สีใหม่มันก็คล้ายๆกับปีที่แล้วอะผมว่าแต่ว่าอาจจะมีการปรับจาก stainless steel มาเป็นไทเทเนียมฟังตอนแรกมันก็ว้าวนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องเบาลง แล้วก็อาจจะทำให้ผิวสัมผัสมันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าได้มองแบบภาพรวมๆแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ มันก็ยังดีไซน์เดิม คือต่อให้แบบจะปรับเปลี่ยนวัสดุขนาดไหน คนก็เอามาใส่เคส ก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่ามันเป็นไทเทเนียมหรือว่าเป็น stainless steel นะครับ ใส่เคสเข้าไปก็คือจบ เหมือนที่ผมใส่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย อ่า เรื่องที่ สาม ก็คือเรื่องสเปคนี่แหละ เหมือนที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรก ๆ ว่าแบบเขาเอารุ่น Pro แล้วก็ Pro Max ของอันที่แล้วเนี่ยมาใส่ในรุ่นธรรมดาของปีนี้ เพื่อเป็นการบอกว่าอันนี้คือเครื่องใหม่ อ่ะ เช่น iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max เนี่ย ปีที่แล้วเขาจะมี Dynamic Island นะครับ เป็น Dynamic Island ที่มีแค่ในรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max เท่านั้น รุ่นธรรมดาจะไม่มีเนาะ iPhone สิบสี่ แต่พอมาปีนี้ปุ๊บ เหมือนเขาเอาเทคโนโลยี สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Max เนี่ย มาใส่รุ่น ไอโฟน สิบห้า ธรรมดาเนาะ เอา Dynamic Island มาใส่แล้วก็บอก โอ้โห iPhone สิบห้า เนี่ย มี Dynamic Island แล้วนะ แต่ปีที่แล้วก็มีแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมครับ แต่ก็เอามาใส่รุ่นใหม่แล้วก็บอกว่าอ่ะมันใหม่นะ มันมี Dynamic Island แล้ว ซึ่งพูดอยู่เรื่องเดิมนี่แหละว่า Dynamic Island เนี่ยมันเป็นยังไงมันทำงานยังไงปีที่แล้วก็พูดไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องเดิมแล้วก็เป็นอันเดิมที่เอามายัดใส่เครื่องใหม่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันเป็น สิบห้านะผมว่ามันมันมันยังดูไม่ว้าวเลยอ่ะก็เป็นสเปคที่แบบเอาชิปอันเก่ามาใส่อันใหม่ แล้วก็บอกว่าอันนี้เครื่องใหม่นะครับแต่ว่าข้างนอกดีไซน์ต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรื่องที่สี่นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของ ยู เอส บี Type C เนาะคือที่จริงมันก็มีข่าวลือออกมาเยอะมากหลายสำนักมากที่เขาพูดกันว่าแบบเนี่ย iPhone จะเป็น Type C แล้วนะ คือตอนแรกก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยว่าโอ้มันจะเป็น Type C มันจะชาร์จเร็วขึ้นมันต้องต้องดีกว่าเดิมแน่ๆเลยนะครับแต่พอเปิดตัวออกมาปุ๊บรุ่นธรรมดาเนี่ยก็คือจะได้หัวเป็น Type C ก็จริงนะครับแต่เวลาชาร์จเนี่ยความเร็วจะเหมือน Lightning ธรรมดาเลย ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่หัวใหม่ เหมือนแบบใส่หมวกให้เข้าไปใหม่แล้วบอกว่าอ่ะเนี่ยเครื่องใหม่แล้วนะครับซึ่งก็จริงอยู่ที่เราจะสามารถเอามา connect เกี่ยวกับ device ต่างๆ อื่นๆ อาจจะใช้เชื่อมต่อกับแล็ปท็อปอาจจะใช้เชื่อมต่อกับ iPad ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าผมพูดในเชิงของการชาร์จเร็วเนี่ยผมรู้สึกยังผิดหวังอยู่นะครับที่ iPhone หรือว่า Apple เนี่ยยังกักความเร็วไว้ตรงนี้ทั้งที่รุ่นอื่นๆเนี่ย Android รุ่นอื่นๆเนี่ยก็คือชาร์จเร็วกันหมดแล้วนะครับและถ้าจะพูดกันจริงๆเนี่ยก็คือ ยู เอส บี Type C เนี่ยมันมีมา สิบเอ็ด ปีแล้วมั้งผมว่าที่เขามีการ invent ขึ้นมานะครับมีการประดิษฐ์ขึ้นมา แม้แต่ในมือถือเครื่องหลักหลักพันอย่างเงี้ยครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็มีสายชาร์จที่มันเป็น Type C กันตั้งนานแล้ว หรือแม้แต่หูฟัง headphone ราคาถูกๆ ทุกวันนี้ ร้อย สองร้อย สามร้อย ก็คือเป็นที่ชาร์จแบบ Type C กันแล้ว ผมก็เลยพอมานั่งคิดดูดีๆ แล้วเนี่ย มันไม่ว้าวเลยนะ <laughs> มันดูมันดูเก่าไปแล้วอะแต่ว่าพอมาอยู่ใน iPhone เป็นครั้งแรกที่ iPhone มี Type C หลายคนก็จะว้าวอ่ะว้าวก็ได้ ผมก็อ่ะว้าวว้าวว้าวก็ได้ แต่พอมารู้ว่าการทำงานมันเหมือน Lightning เลย ความเร็วเวลาชาร์จต่างๆ ที่ได้ฟังผมไปฟังผมไปฟังช่องคุณอูมา คุณอูสปินไนครับ ที่เขาบอกว่าเวลาชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จเท่าเดิมเลยในรุ่น สิบห้า ธรรมดาเนี่ย เวลาชาร์จเท่าเดิม การทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าแค่จะใช้กับ device อื่นๆได้ แล้วก็นั่นนะครับเป็น Type C ที่ชาร์จได้เหมือน Lightning ธรรมดาไม่ได้แตกต่างกัน หรือถ้าคุณอยากได้ชาร์จเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย คุณก็จ่ายเพิ่มสิ ไปซื้อรุ่น Pro Max ซึ่งผมเดานะว่ารุ่น Pro Max ของปีนี้เนี่ย สิบห้า Pro Max ปีนี้เนี่ย จะโดนเอาชิปข้างใน เอาความละเอียดกล้อง เอาความชาร์จเร็วนิดๆหน่อยๆ ไปใส่รุ่น สิบหก ธรรมดาปีหน้า มันจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆ เหมือนที่เป็นอยู่เรื่อยมานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของสายชาร์จ Type C เนาะที่เหมือนจะว้าวแต่ก็ยังกักอยู่ แล้วก็มาต่อที่เรื่องสุดท้ายนะครับ ผมจะพูดในเรื่องของราคาเนาะที่มันสูงขึ้นทุกปีเลยนะครับ จะมีการปรับราคาขึ้นทุกปีทุกปี โดยที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมาก เปลี่ยนแค่วัสดุเล็กๆน้อยๆ หรือคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวความรู้สึกส่วนตัวว่ายิ่งไปดูงานเปิดตัวดูคลิปต่างๆที่เขารีวิวกันแล้วเนี่ยทำไมมันถึงได้แบบดูเหมือนเดิมเลย ดูแบนมากนะครับ ดูไม่ได้ต่างอะไรมากมายกับของปีที่แล้วนะครับ ส่วน iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max นี่เหมาะกับใครสำหรับผมผมคิดว่าถ้ามีก็จัดเลย อย่างน้อยเราก็ได้ Type C มาเนาะ อย่างน้อยเราก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นสำหรับคนที่พร้อมนะครับ ก็คือจัดเลยคือถ้าใครที่ยังใช้รุ่น สิบสาม Pro หรือแม้แต่ สิบสอง สิบสอง Pro สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max หรือว่าเพิ่งซื้อ สิบสี่ Pro Max ไปเนี่ย ผมว่าก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ serious มากเรื่องของ Type C เพราะว่ามันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย ความละเอียดกล้องก็เท่าเดิม อาจจะมีการเพิ่มซูม ห้า เท่าเข้ามา แต่ว่าในในปีนี้ก็มีการแบบปรับเลนส์ต่างๆ ให้เท่าที่ฟังมานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูอย่างละเอียดก็มีการปรับเลนให้ภาพดูคมชัดขึ้น คำว่าคมชัดขึ้นเนี่ยผมได้ยินมาทุกปีนะครับในการเปิดตัว iPhone แต่ความละเอียดเนี่ยทำไมยังให้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอยู่เหมือนเดิม เหมือนกล้องหน้าก็ สิบสอง ล้านพิกเซลอยู่เหมือนเดิม พูดแค่คำว่ามันดีขึ้น มันคมชัดขึ้น แต่ว่าก็เหมือนเดิมอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมหมดเลย ส่วนผมแล้วก็คงจะรอไปก่อน ไม่ใช่ว่าไม่ว้าว หรือว่าไม่ใช่ว่ารู้สึกไม่ดีอะไรนะครับ แต่ว่ายังไม่มีตังค์นะครับ ดูจากราคาแล้วก็ โอ้ครึ่งแสนนะครับทุกคน ก็เราควรจะเสี่ยงกับมันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็คงจะไปซื้อ สิบสี่ Pro Max ที่จะลดราคาลงมาเยอะเลย เพราะว่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปเป็น Type C กันหมด สิบสี่ Pro Max ก็น่าจะราคาลดลง ตั้งที่สเปคก็เท่าเดิม กล้องเท่าเดิม อาจจะอาจจะเป็น stainless steel อยู่ แต่ว่าถ้าเทียบสเปคแล้วก็ความละเอียดต่างๆแล้ว ผมก็รู้สึกว่ายังใช้ได้ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างกับ iPhone สิบสี่จุดห้า อ่าไม่ใช่สิ iPhone สิบห้า ที่ออกมาใหม่ ถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าเห็นต่างยังไงก็มาพูดคุยกันได้เราไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมมีเท่านั้นนะครับ คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ คนอื่นอาจจะว้าวก็ได้ แต่ว่าสำหรับผมผมแค่รู้สึกในมุมมองของตัวเองแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ผิดไม่ถูกแล้วก็ เราไม่ว่าให้กันเนาะ ถ้ารู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยกันต่อหลังจากที่ผมไปจับเครื่องจริงมาว่า เอ๊ะมันอาจจะมีบางอย่างที่เราตกหล่นไปหรือเปล่า หรือว่ามันจะมีบางส่วนที่เรายังไม่เห็นว่ามันว้าวก็ได้ ต้องลองไปจับดู มันกล้องเนี่ยที่เขาบอกว่ามันคมชัดขึ้น มันอาจจะชัดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองจับดูก่อน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้น่าสนใจแล้วก็อยากพูดคุยกันต่อ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อคลิปต่อไปกันครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ